สวัสดีทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการโลกใหม่กับวิจัยสังคมค่ะ ที่จุฬา Radio Plus FM 101.5 MHz ค่ะ เรามาพบกับทุกท่านทุกเช้าวันอาทิตย์นะคะ ตั้งแต่เวลาประมาณ 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกาโดยประมาณค่ะ ดิฉันศยามล เจริญรัตน์อยู่กับท่านผู้ฟังในช่วงคุยนอกกรอบกับวิจัยสังคมค่ะ ตอนนี้อากาศหนาวขึ้นนะคะ ลมหนาวมาแล้วถึงจะเรียกได้ว่าไม่หนาวจับจิตจับใจอย่างที่บอกว่าหนาวจนปากเขียวปากสั่น แต่ว่าลมหนาวก็มาแล้วนะคะเวลาพูดถึงลมหนาวอะค่ะ เราก็มีความรู้สึกหนึ่งที่จะมากับเราเวลามีลมหนาวเสมอๆ ก็คือเรื่องของความเหงา ความเศร้า หรือความอ้างว้าง ซึ่งเรื่องเนี้ยต้องบอกกันว่าเราไม่สามารถหนีมันพ้นนะคะ ในชีวิตของมนุษย์เรามันอาจจะมีสิ่งที่เรียกว่าความไม่สมหวังขัดไม่สามารถทำให้มันหลุดพ้นหรือความเสียใจที่เกิดขึ้นได้ค่ะ มีอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะ ท่านกำลังแปลหนังสือเกี่ยวกับเรื่อง consolation หรือเรียกว่าการปลอบประโลมนะคะ ก็เลยขออนุญาตเชิญอาจารย์มาในรายการในวันนี้ในช่วงเวลาหนาวๆแบบนี้ และก็ให้ท่านฟังได้รับฟังกันค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติอย่างมากค่ะ จากศาสตราจารย์กิตติคุณ ดร.สุวรรณา สถาอานันท์นะคะ อาจารย์เป็นทั้งนักคิดนักแปลนะคะ เป็นผู้สนใจปรัชญาตะวันออก ปรัชญาขงจื๊อนะคะ อาจารย์เป็นอาจารย์รับเชิญภาควิชาปรัชญาคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ วันนี้จะมาคุยกันในเรื่องของการปลอบประโลมกับความหวังค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์สุวรรณา
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง
ค่ะ ขอบคุณอาจารย์นะคะ วันนี้ก็ต้องบอกว่าอาจารย์ให้เกียรติเรามากๆที่มาคุยกับเรา อย่างที่แจ้งให้ทราบค่ะว่าอาจารย์กำลังแปลหนังสือเรื่อง consolation เนอะมันแปลเป็นไทยว่าการปลอบประโลมแปลถูกหรือเปล่าคะอาจารย์
ปกติจะแปลว่าการปลอบประโลมใจ
อ๋อการปลอบประโลมใจนะคะเวลาคุยเรื่องการปลอบประโลมใจอะค่ะ มันก็จะมีเขาเรียกอะไรความรู้สึกอ่อนไหวอ่อนโยนเนาะแต่ว่า ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะคะเราเผชิญอะไรกับเรื่องอะไรที่มันท้อแท้เสียใจมากมายเกินเยียวยาแบบมันเกิดขึ้นได้กับคนทั่วไปทุกคนจริงไหมอาจารย์หรือว่าจริงๆแล้วมันเป็นแค่เรื่องเราคิดไปเอง
ค่ะขอบคุณนะคะที่ชวนมาคุยเรื่องนี้ ดิฉันอยากจะพูดถึง เรื่องนี้ในฐานะคนที่เรียนมาทางมนุษยศาสตร์นะคะโดยเฉพาะทางปรัชญาตะวันออกเช่นพุทธปรัชญาปรัชญาขงจื๊อเรียนรู้สึกว่าตอนนี้เวลาเรารับรู้ข้อมูลข่าวสารจากช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียหรือสื่อสาธารณะ เราจะสิ่งที่เรารับรู้เนี่ยมีภาพมีสถิติมีข้อมูลมีเรื่องเล่าเรื่องราวต่างๆของความทุกข์ร้อนเพศภัยอันตรายน้ำท่วมภัยพิบัติความเจ็บไข้ได้ป่วย บาดเจ็บล้มตายคนอดอยาก คนอนาถาไร้ที่พึ่งผู้สูงวัยถูกทอดทิ้งสงครามอาวุธสงครามการค้านะคะการเสื่อมสลายของครอบครัวความสัมพันธ์ต่างๆตัวคำถามพอเรียนรับรู้อย่างนี้เรียนเชื่อว่าท่านผู้ฟังทุกท่านก็คงรับรู้ประมาณนี้นะคะว่า และคำถามที่ฉันอยากจะถามคือแล้วเราต่อกรเรารับมือกับชีวิตทางอารมณ์ของเรายังไง ในการที่เราถูกรายล้อมถูกท่วมท้นด้วยข้อมูลที่ดูหดหู่น่าเศร้าตลอดเวลาทั้งนี้ยังไม่นับประสบ
อืม
อุปสรรคปัญหาส่วนตัวของเราซึ่งเชื่อมโยงกับปรากฏการณ์ทั้งหมดนี้ด้วยนะคะ เราถูกจู่โจมด้วยข้อมูลที่น่ากลัวภาพที่สยดสยองและเรื่องราวอันน่าเศร้าหมองทุกเมื่อเชื่อวันเนี่ยเราจะจัดการยังไงนะคะ เรียนอยากจะขอใช้ โค้ดสถิตินิดหนึ่งนะคะเรียนคิดว่าในภาพของปัญหาต่างๆเนี่ยตอนนี้ เราจะได้ฟังด้วยว่ามีสถิติการฆ่าตัวตายการทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนบ้านนะคะเรื่องสัตว์เลี้ยงเรื่องนู้นเรื่องนี้นะคะ ภาวะซึมเศร้าใน ทุกเพศทุกวัยนะคะโดยเฉพาะในมหาวิทยาลัยนะคะ การอ้างว้างโดดเดี่ยวเนี่ยยังคิดว่าเป็นปรากฏการณ์ทั่วโลกในสังคมเมืองโดยเฉพาะในสังคมเมืองนะคะในประเทศที่พัฒนาแล้วในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีสถิติว่าคนที่เดทกันเนี่ยหนุ่มสาวสมัยก่อนเขา dating เนี่ยสถิติการเดทลดลงอย่างฮวบฮาบ ในสหรัฐอเมริกา ในญี่ปุ่นเนี่ยสถิติคนตายคนเดียวอย่างโดดเดี่ยวช่วงนี้สูงถึง 50,000 ถึง 60,000 คนต่อปี นะคะซึ่ง เป็นโจทย์ที่น่าสนใจมากๆทีนี้วันนี้ก็เลยคิดว่า อยากจะพูดเรื่องการปลอบประโลมใจให้เหมือนเป็นโอเอซิสในท่ามกลางทะเลทรายอันหดหู่ที่เราใช้ชีวิตอยู่นะคะก็อย่างที่บอกนะคะกำลังแปลบทหนึ่งของเกี่ยวกับเดวิดฮิวมนะคะ หนังสือชื่อ On Consolation Finding Solace in Dark Times นะคะซึ่งสำนักพิมพ์คบไฟกำลัง จะจัดจำหน่ายได้ภายในปีหน้าวันนี้เรียนอยากจะพูดถึง2กรณีนะคะอันนี้คุณเจิ้นจะเกริ่นถึง ตัวอย่างที่เรียนอยากจะนำเสนอไหมคะว่าเรียนอยากจะส่วนหนึ่งของงานวิจัยที่เคยทำเรื่องอารมณ์กับจริยศาสตร์นะคะซึ่งเป็นตัวอย่างว่าพระพุทธองค์เนี่ยท่านทรงปลอบประโลมใจคนยังไงเราทราบดีว่าพุทธศาสนาสนใจเรื่องความทุกข์นะคะความทุกข์อันหนึ่งที่ขึ้นบ่อยคือความสิ้นหวังท้อแท้หดหู่
ที่อาจารย์เล่ามาก็เหมือนกับว่าปัญหาเราค่อนข้างเยอะเนาะทั้งตัวเองเองแล้วก็สิ่งที่เรารับมาแล้วก็อาจจะเป็นทุกข์ในใจแล้วก็อาจจะรู้สึกมันแชร์กับประสบการณ์หรือว่าเกี่ยวเนื่องประสบการณ์เราอาจารย์คะเราจะสามารถปลอบประโลมใจตัวเองอย่างที่อาจารย์กำลังจะบอกได้ไหมคะมันก้าวไม่พ้นเนาะเวลามันอยู่ในความทุกข์อะค่ะอาจารย์มีตัวอย่างพอให้เราเห็นไหมคะว่าเราจะสามารถทำให้มันพ้นตรงนี้ได้ยังไงกับสิ่งที่อาจารย์พอจะแชร์ให้เราได้อะ
คือการปลอบประโลมใจตัวเองเนี่ยจริงๆเป็นขั้นตอนที่ซับซ้อนนะคะ เรื่องนั้นเนี่ยดิฉันอยากจะขอตะไว้นิดหนึ่งนะคะเวลา ถ้ามีโอกาสหน้านะคะอยากจะพูดถึงวิธีที่นักปรัชญาคนหนึ่งชื่อเดวิดฮิวมนะคะเป็นนักปรัชญาคนสำคัญชาวสกอตศตวรรษที่ 18 ที่เป็นคนวางรากฐานสำนักคิดที่เรียกว่า empiricism หรือประจักษ์นิยมเรียนก็เพิ่งไปเรียนรู้มาว่าท่านเนี่ยเกิดภาวะซึมเศร้าในชีวิตนะคะแล้วก็และท่านใช้วิธีอะไรบ้างนะหลายคนใช้วิธีเขียนหนังสือหลายคนพูดกับตัวเองหลายคนอยู่กับเพื่อนนะคะหลายคนหาปรัชญามาปลอบประโลมใจมนุษย์เราเนี่ยจริงๆเรียนอยากจะต่อไปอยากจะพูดเรื่องนี้ว่าเรามีวิธีอะไรอีกมากมายที่บางทีเรามองข้ามไปนะคะว่าเราทำได้นะคะซึ่งวันนี้เนี่ยที่เน้นเนี่ยอยากจะพูดจากประสบการณ์ทางวัฒนธรรมร่วมของสังคมไทยก็คือตัวพุทธศาสนานะคะเรียนคิดว่าเราคงคุ้นชินกับการที่บอกว่าพระองค์ทรงเมตตาช่วยดับทุกข์ให้กับผู้คนแต่เรียนอยากจะสร้างข้อสังเกตเพิ่มว่าพระพุทธองค์เนี่ยท่านปลอบใจคนอย่างไรและสำหรับดิฉันเองอันนี้ก็เรียนท่านผู้ฟังนะคะว่าเวลาเรียนอ่านพระไตรปิฎกเนี่ยเรียนอ่านในฐานะคนปรัชญาก็คือดูวิเคราะห์การเหตุผลน่าเชื่อถือความจริงอันนั้นก็เรื่องหนึ่งอีกทางหนึ่งซึ่งเรียนรู้สึกว่าขาดหายไปแล้วน่าเสียดายก็คือการถอดรหัสทางอารมณ์ของเรื่องราวของผู้คนที่ทุกโศกสิ้นหวังมาหาพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าท่านทรงปลอบใจคนพวกนี้ยังไงสนใจตรงนี้เพื่ออยากให้ท่านผู้ฟังเนี่ยถ้าฟังวันนี้ฟังดิฉันวันนี้แล้วรู้สึกmake sense นะพอทำได้นะลองไปอ่านเรื่องราวในพระไตรปิฎกสมมติพระสูตรที่เป็นเรื่องมนุษย์มาคุยกันนะคะเรียน ไม่ได้เรียกร้องให้ท่านไปอ่านหนังสือปรัชญาอะไรนะคะ <laughs> ก็เห็นใจอยู่ว่า
เข้าใจค่ะอาจารย์
อ่านแล้ว อาจจะยิ่งซึมเศร้าเพิ่มขึ้น <laughs> ก็ลองอ่านเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับมนุษย์แล้วเรียนหวังว่าสิ่งที่เรียนแบ่งปันวันนี้น่าจะช่วยให้เห็นว่าโอ้พระพุทธองค์ท่านเข้าใจอารมณ์คนเข้าใจความสิ้นหวังและท่านปลอบอย่างไร
อาจารย์เล่าให้ฟังนิดนึงที่อาจารย์บอกว่าทางพุทธองค์เนี่ยมีการปลอบประโลมซึ่งเห็นด้วยอาจารย์เราไม่เคยวิเคราะห์ตรงนั้นแล้วเราก็มองว่าก็เป็นของการพูดคุยแต่มันอาจจะไม่ได้ถูกคิดมันมีสถานการณ์ไหนหรือเรื่องเล่าอะไรไหมคะอาจารย์ที่จะอาจารย์พบถึงการถอดรหัสทางอารมณ์เรื่องนี้ค่ะอาจารย์เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ดิฉันอยากจะยกตัวอย่าง2ตัวอย่างนะคะซึ่งเป็นเรื่องราวที่พวกเราอาจจะเคยได้ยินแต่วิธีอธิบายเรื่อง2เรื่องนั้นวิธีรับรู้ของเราอาจจะยังจำกัดนะคะดิฉันอยากจะเพิ่มข้อสังเกตแล้วก็ทำให้เห็นว่าเวลาพระพุทธองค์รักษาคนช่วยคนปลอบใจคนเนี่ย ท่านเข้าใจอารมณ์ของความทุกข์ของคนอย่างลึกซึ้งอย่างไรจะขออนุญาต
ค่ะ
พูดในส่วนนี้นะคะ ดิฉันจะยก2ตัวอย่างนะคะตัวอย่างที่1คือนางกีสาโคตมีเรื่องย่อเลยนะคะนางกีสาโคตมีเนี่ยมีลูกชายคนเดียวที่เขารักมากลูกชายเกิดป่วยตายกระทันหัน นางก็ไม่เชื่อว่าลูกตาย รับไม่ได้นะคะก็เกิดอาการ สมัยนี้คงเสียสตินะคะเที่ยวเร่ร่อนหาคนช่วยช่วยอะไรช่วยให้ลูกฟื้นคืนชีวิต ในที่สุดได้มาพบพระพุทธองค์ ขอให้ช่วยนะคะพระพุทธองค์ก็ทรงกล่าวอย่างน่ารักมากบอกว่าจะช่วยให้ลูกฟื้นคืนชีวิต รับปากว่าจะช่วยให้ลูกฟื้นคืนชีวิตแต่ก่อนจะทำอันนั้นใช้นางไป
อืม ค่ะ
ขอเมล็ดผักกาดสักกำมือจากบ้าน ในหมู่บ้านที่ไม่เคยมีใครตายนะคะแน่นอนนางกีสาคนทำไม่สำเร็จนะคะเพราะว่าไปเจอบ้านไหนทุกคนก็มีคนตายทั้งนั้นตั้งแต่เช้าจดเย็นนางก็เหนื่อยล้าแล้วก็เข้าใจ สัจธรรมว่าไม่มีครอบครัวไหนที่ไม่มีใครตายพวกเราคงคุ้นชินกับเรื่องนี้พออยู่ใช่ไหมคะพอเคยได้ยินใช่ไหมคะโอเค
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะดิฉันอยากจะตั้งข้อสังเกตว่าเวลาเรารับรู้เรื่องนี้ปกติเนี่ยข้อสังเกตเนี่ยไปอยู่ที่ว่าจากประสบการณ์ส่วนตัว ความทุกข์ของนางกีสาเนี่ยถูกทำให้กลายเป็นสากลยังไง จาก personal ไปสู่ universal ใช่ไหมทุกคนต้องตาย เราก็เป็นคนเพราะฉะนั้นเราลูกเราตายก็เป็นเรื่องปกติเราก็ทำใจยอมรับซะเราคิด ดิฉันคิดว่าเราถูกสอนให้คิดแค่นี้นะคะ คือที่น่าสนใจคือ สิ่งที่เป็นสากลหรือ universal เนี่ยมันสื่อในว่า impersonal มันไม่มีลักษณะส่วนบุคคล ตรงนี้คือปัญหาเนี่ยคือปัญหาใหญ่มากของพุทธปรัชญาที่เราไม่ได้คิดดีๆว่า จากโอ้เขากำลังเจ็บปวดรวดร้าวซึ่งเป็นส่วนตัวส่วนไม่ใช่ส่วนตัวแค่คนเดียวแต่เป็นส่วนบุคคลมากๆกลายเป็นเข้าใจสัจธรรมสากลที่ impersonal ได้ยังไง วันนี้อยากชวนคุยตรงนี้ค่ะขออนุญาตนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ เรียนอยากตั้งข้อสังเกตใหม่เรื่องนี้ที่พวกเราคุ้นชินสี่ประเด็นอันที่หนึ่ง
ค่ะ
เมื่อพระพุทธองค์รับฟังคำวิงวอนร้องขอของนางกีสาเนี่ยพระพุทธองค์รับปากว่าจะรักษาบุตรของนางให้ฟื้น ซึ่งเป็น ข้อสังเป็นคำคล้ายๆการให้ความหวังนะคะ การที่จะให้ความหวังได้ต้องสื่อสารกับนางกีสาให้ได้ซะก่อน
อืม
จะสื่อสารได้ยังไงก็ต้องร่วมรับรู้สึกกับความทุกข์สาหัสของนางก่อน
ค่ะ
นะ และการบอกว่าจะยอมรับรับปากว่าจะรักษาลูกของนางเนี่ยก็คือการยอมรับความเข้าใจผิด ของนางกีสา นะคะท่านเริ่มจากการร่วมรู้สึกและยอมรับว่าเขาเข้าใจผิดนะคะดิฉันกำลังจะพูดแบบนี้เลยว่าพระพุทธองค์กำลังจะบอกความจริง
โอ้ ค่ะ
ที่ไม่ตรงที่ยังไม่ตรงกับข้อเท็จจริง
อืม
ความจริงตรงนี้คือ นางเสียใจมากนี่เป็นความจริงข้อเท็จจริงคือลูกตาย
ค่ะ อืม
พระพุทธองค์บอกว่าจะช่วยลูกให้ฟื้น แต่จริงๆพระพุทธองค์กำลังพูดความจริงเกี่ยวกับความทุกข์ของนาง
ค่ะ
ไม่ได้ท่านไม่ได้ตั้งใจจะช่วยให้ลูกฟื้นนะ
ค่ะ
นึกภาพออกไหมคะแต่ท่านเริ่มจากการไม่ยอมเข้าใจของนาง
ค่ะ เหมือนเข้าใจตัวนางโกสาโคตมีว่านางทุกข์เพราะเรื่องอะไรใช่ไหมอาจารย์ถึงจะเป็นความเข้าใจผิดแต่ก็คือพร้อมว่าจะเข้าใจแล้วก็รับรู้ว่านี่คือความทุกข์ของเขา
ใช่ ใช่และความหวังที่ให้เป็นความหวังที่ ยังไม่เป็นข้อเท็จจริงนะคะนึกภาพไหมคะตรงนี้เดียนคิดว่าน่าสนใจมากเพราะว่าความจริงที่เดียนอ้างว่าพระพุทธองค์กำลังจะมอบให้เนี่ยไม่ใช่ความจริงที่ impersonal นะว่าทุกคนต้องตาย
อืม
และเวลาตายแล้วไม่ฟื้นตรงกันข้ามเดียนอยากจะท้าทายให้คิดว่าความจริงสำหรับนางกีสาคือความสิ้นหวังต่อการตายของลูกต่างหากที่เป็นทำให้นางเป็นทุกข์สาหัส
ค่ะ
ความจริงของความสิ้นหวังทำให้นางเป็นทุกข์ทีนี้เรียนกำลังจะบอกว่าคาดหวังให้ลูกของนางกีสาที่กีสาเขาคาดหวังว่าถ้าลูกฟื้นเขาจะพ้นทุกข์ใช่ไหมเขาจะหายทุกข์ใช่ไหมการคาดหวังให้ลูกฟื้นเนี่ยเป็นผลของความสิ้นหวัง
อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ทางออกจากความทุกข์
อ่าค่ะ
นึกภาพออกไหมคะ
ออกค่ะคือมันยังไม่พ้นอ่ะมันไม่ใช่ทางออกที่เรียกว่าจะทำให้ตัวเองหลุดพ้นจากความทุกข์ที่เกิดจากลูกตายได้ใช่ไหมอาจารย์
ถูกเพราะเอาไปบังคับข้อเท็จจริงที่เป็นไปไม่ได้แต่ความจริงของความที่อยู่ที่ความทุกข์ของนางต่างหากที่พระพุทธเจ้ากำลังจะช่วยเยียวยาตรงนี้
อืม อ่า
ฉากที่สองคือพระพุทธองค์บอกว่าฉันจะช่วยให้ลูกเธอฟื้นนะแต่เธอไปขอเมล็ดผักกาดจากครอบครัวที่ยังไม่มีใครตาย อันนี้เนี่ยส่วนใหญ่เราจะรับรู้ว่าอ๋อนางกีสาไปพบความจริงที่เป็นสากลของทุกครอบครัว
ค่ะ
ถูกไหมคะทุกคนต้องมีคนตายดังนั้นนางก็เลยพ้นทุกข์ ฉันคิดว่า
ค่ะ
นี่ครึ่งเดียวนะอีกครึ่งหนึ่งที่เราลืมพูดก็คือ
ค่ะ
การไปพบปะผู้คนในครอบครัวต่างๆในหมู่บ้านในชุมชน ที่ไปขอเมล็ดผักกาดเนี่ยคือการหวนคืนสู่ครอบครัวและชุมชนมนุษย์ที่นางหายไปเพราะลูกตาย
ค่ะ อืม ค่ะ
ตรงนี้เราไม่เห็นมิติสังคมมิติชุมชนของการไปขอเมล็ดผักกาด
อืม
และพระพุทธองค์เนี่ย ทำให้ความจริงสากลเนี่ย เข้าไปอยู่ในการกระทำของนางกีสาซะก่อน
อืม
นะขอพูดขยายความตรงนี้นิดนึง
ค่ะ
นะคะ
อืม
การปลอบเตียนถามว่าการปลอบประโลมใจตรงนี้เกิดขึ้นได้ยังไง นะคะเดียนอยากจะเสนอท่านผู้ฟังอย่างนี้ว่า
อืม
เมื่อนางกีสาได้กลับไปมีความสัมพันธ์กับมนุษย์คนอื่นในชุมชนอีกครั้งหนึ่ง การสูญเสียลูกชายกลับมีความหมายใหม่ ถ้าเขาจมจ่อมอยู่แต่ในความทุกข์ของเขาเนี่ยความหมายใหม่นี่เกิดขึ้นไม่ได้ แต่เมื่อเขาเข้าไปในหมู่บ้านขอเมล็ดผักกาดอะไรต่างๆ เขาจะพบว่าประสบการณ์สูญเสียเนี่ยไม่ใช่ประสบการณ์ส่วนตัวคนเดียว
ค่ะ
แต่เป็นความส่วนตัวของการสูญเสีย
อืม
ที่ได้เป็นความส่วนตัวร่วมของทุกครอบครัวที่เขาเข้าไปเยือนในวันนั้น
ค่ะ
ฉันเรียกสิ่งนี้ว่า collective personal
อืม
ไม่ใช่ impersonal
อืม
นึกภาพออกไหมคล้ายๆความทุกข์ส่วนตัวได้ไปร่วมความทุกข์ส่วนตัวของคนอื่น
ค่ะ
อย่างในสมัยใหม่หลายคนอาจจะพูดถึง group therapy group therapy เนี่ยเรียนคิดว่าเป็น
ใช่ใช่ใช่
collective personal
อืม
หมายว่าเราแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวของทุกคนที่มีประสบการณ์ร่วม แต่เราไม่ได้กำลังทำให้
ค่ะ
เป็น universal นะคะ เราไม่ได้ทำให้ impersonal ตรงกันข้ามเราขับเน้นส่วนที่ personal ที่แชร์ได้
อืม
เรียนคิดว่าตรงนี้เราลืมมองไปว่าการปลอบประโลมใจของพระพุทธองค์เนี่ยหนึ่งเริ่มจากการรับรู้ ร่วมรู้สึกถึงความทุกข์สาหัสสองจะสื่อสารกับนางก็ต้องเริ่มจากความเข้าใจผิดของนาง
ค่ะ
แล้วสามมอบความจริง
อืม
ที่ กว้างกว่าความจริงส่วนตัวแต่
อืม อืม
อาศัย ความสามารถที่จะแบ่งปันความรู้สึกส่วนตัวร่วมกับคนอื่นได้ ถ้าเราแบ่งปันความรู้สึกท้อแท้สิ้นหวังส่วนตัวร่วมกับคนอื่นได้ นี่คือการปลอบใจที่พาไปสู่ทางออกได้
ค่ะ ขั้นที่สองที่อาจารย์บอกก็คือกำลังจะบอกว่าความทุกข์พวกเนี้ยมันสามารถแบ่งปันกันได้อาจจะเป็นท่ามกลางคนที่กำลังทุกข์เรื่องเดียวกันหรือว่าประสบการณ์ที่ใกล้เคียงกันมันก็ทำให้เกิดการเยียวยาบางอย่างที่อาจารย์ใช้คำว่าความก็เรียกความอาจจะเป็นความสูญเสียร่วมหรืออาจารย์ใช้คำว่า
อืม อืม
collective personal ไม่ขออนุญาตไม่แปลเป็นไทยนะอาจารย์เดี๋ยวแปลผิด
ค่ะ ค่ะ
คือแปลว่าเหมือนกับเราอ่ะมีความรู้สึกว่าเยียวยาซึ่งกันและกันในความทุกข์ที่เรามี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็คือขยับก้าวข้ามไปอีกขั้นหนึ่งแล้วล่ะว่าเริ่มรู้ความจริงว่ามันไม่ใช่เราคนเดียวที่ทุกข์แต่มีคนอื่นทุกข์กับเราด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วเยียวยาซึ่งกันและกัน
ใช่ค่ะ แต่ไม่ใช่แค่ฟังว่าอ๋อทุกคน โลกนี้ทุกคนก็ตายนะเรา มันไม่ใช่แค่เรียนสงสัยว่าพูดแค่นั้นเนี่ย
อืมอืม
ถ้าใช่นี่ทุกคนแค่ฟังประโยคนี้ก็พ้นทุกข์หมด
ไม่น่า
ซึ่งมันไม่ใช่ไง
ใช่ ใช่ใช่
เรียนอยากจะรู้ว่า มันประโยคนั้นนะมันทำงานยังไง ในฐานะการปลอบประโลมใจที่พระพุทธองค์สนใจความทุกข์ทีนี้เรื่องที่สองยิ่งโศกโอ้โหโศกสลดมากคือนางปาถาจาราเถรีนะคะ
อืม ค่ะ
ตอนหลังท่านบวชเป็นภิกษุณีนะคะ เรื่องราวเรื่องนี้โหโศกสลดมหัศจรรย์มากที่นางปาฐาจาราเนี่ยสูญเสียทุกคนในครอบครัวภายในหนึ่งช่วงพายุฝนเสียสามีให้แก่งูร้ายเสียลูกที่เพิ่งคลอดให้แก่นกเหยี่ยวเสียลูกคนโตในกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากสูญเสียพ่อแม่พี่ในเรือนที่พายุพัดถล่มนางหมดที่พึ่งโดยสิ้นเชิงโลกทั้งโลกล่มสลายไปกระทันหันภายในชั่วหนึ่งพายุฝน พายุนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นเพียงฝนกระหน่ำจากฟากฟ้าแต่ได้เป็นหายนะภัยที่ฆ่าชีวิตทุกคนครอบครัวในครอบครัวของนางไปชั่วค่ำคืนจริงๆเรื่องนี้มีรายละเอียดเยอะแต่วันนี้จะพูดเรื่องประเด็นเดียวคือเรื่องการปลอบประโลมใจนะคะ เรียนจะอาศัย แนวการ บรรยายเรื่องนี้จากงานของอาจารย์ชาญณรงค์บุญหนุนในหนังสืออารมณ์กับจริยศาสตร์นะคะซึ่งเป็นงานวิจัยสกว.ที่เราทำร่วมกันหลายปีนะคะ เรียนอยากจะให้เห็นภาพนิดนึงเฉพาะช่วงท้ายที่นางปฏาจาราพบพระพุทธองค์ เรียนอยากจะวิเคราะห์ว่าพระพุทธองค์ทำอะไรที่ปลอบประโลมใจนางได้สำเร็จนะคะ
ค่ะ
นี่คือตอนท้ายเมื่อนางปฏาจาราเห็นควันไฟจากควันตะกอนจากเชิงตะกอนที่ พ่อแม่และพี่ตายไปนางไม่รู้ด้วยซ้ำว่าได้ฉีกทิ้งผ้านุ่งห่มออกจากตั้งตัวตั้งแต่เมื่อไหร่ คุณนึกภาพนะคะผู้หญิงโบราณเนี่ยฉีกเสื้อผ้าทิ้งออกหมดเนี่ยเสื้อผ้าอาภรณ์ก็คือความเป็นสังคมมนุษย์ความเป็นมนุษย์ได้จบสิ้นไปแล้วครอบครัวเขาตายหมดนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ได้แต่พร่ำเพ้อถึง ลูกสามีนะคะพ่อแม่พี่ชายกลายเป็นคนบ้าเดินโซซัดโซเซเปลือยกายไปทั่วนครสาวัตถีสาวัตถีนี่เป็นเมืองใหญ่สมัยโน้นนะคะคนที่พบเห็นมีปฏิกิริยายังไง
ค่ะ
พากันเอาหยากเยื่อเอาฝุ่นโปรยเอาก้อนดินขว้างนะคะก็คือขับไล่ ไอ้ภาพที่อุจจาระอันนี้ออกไปจาก ชาวเมืองนะคะไม่มีใครสนใจนะคะขับไล่อย่างเดียวเพราะนางเป็นผู้หญิงบ้า แต่วันหนึ่ง ปฏาจาราพาร่างอันเปลือยเปล่าสกปรกมอมแมมเดินโซซัดโซเซไปที่วิหารเชตวันขณะที่พระเจ้าทรงแสดงธรรมเทศนาแก่เหล่าบริษัทเหมือนมีสิ่งบันดาลใจให้นางมุ่งตรงไปหาพระเจ้าเมื่ออุบาสกอุบาสิกาเห็นนางเดินตรงเข้ามาก็ลุกฮือขับไล่ ให้พ้นสายตา
อืม
ไม่ต่างไปจากคนเมืองนะคะคนที่มา บริษัทที่มาห้อมล้อมฟังพระพุทธเจ้าก็ปฏิกิริยาเดียวกันนะคะพระเจ้าขอให้คนทั้งหลายหลีกทางไป คนกำลังลุกฮือจะไปขับไล่พระเจ้ากลับทำตรงกันข้าม
อืม ค่ะ
หลีกทางไปให้นางเข้ามา แล้วก็ในระหว่างนั้นก็มีคนหนึ่งเอาผ้าคลุมให้ผู้หญิงคนนี้ปฏาจารา แล้วพระพุทธเจ้าก็พูดกับผู้หญิงคนนี้เรียกนางว่าน้องสาว มีปัญหาอะไรไหนเล่าสู่กันฟัง
อืม
นะคะ ตรงนี้เนี่ยปกติเราบอกเพราะความกรุณาทำให้นางมีสติระบายความทุกข์ได้ ก็เป็นความสำเร็จของเจ้าเราพูดเร็วเกินไป เรียนอยากจะตั้งข้อสังเกตนะขอรวบรัดนิดนึงนะคะ
อืม ค่ะ
พระพุทธเจ้าก็บอกว่าเราจะเป็นที่พึ่งให้พอผู้หญิงคนนี้เล่าเรื่องให้ฟัง
ค่ะ
ขอตั้งข้อสังเกต 2-3 ข้อนะคะ อันที่หนึ่ง การปลอบประโลมใจของพระพุทธเจ้าเริ่มจากการก้าวข้ามจารีตสังคมที่ผลักไสผู้หญิงบ้าและเปลือยเปล่าและสกปรกออกไปจากขอบเขต นะท่านก้าวข้ามจารีตสังคมนะคะ คือปล่อยวางให้เอาวางไว้ก่อนตอนนี้มีคนเดือดร้อนขนาดนี้เรายังจะ
ค่ะ อืม อืม
รักษาจารีตไว้เหรอเราต้องช่วยเขาก่อน
อืม
นะคะการบอกว่าให้เขาเข้ามา ผู้หญิงเปลือยเปล่านะคะแล้วบ้าด้วยเนี่ยยังคิดว่าโอ้โหเป็นมหัศจรรย์ของการเป็น moral imagination เป็นจินตนาการทางศีลธรรมที่เริ่มจากความทุกข์ยากของผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่เริ่มจากแนวปฏิบัติที่เป็นจารีตทางสังคม อันที่สอง การที่ผู้หญิงคนนี้เข้ามาในเขตพระวิหารเนี่ยแล้วคนลุกคือขับไล่ออกไปให้พ้นสายตา การพ้นสายตาคือการพ้นไปจากการรับรู้
ค่ะ
ฉันไม่เกี่ยวข้องเขาบ้าก็บ้าไปอย่ามายุ่งกับฉันนะคะให้พ้นสายตาพ้นสายตาคือไม่ต้องรู้
ค่ะ อืม
นะคะ
ค่ะ
อันที่สาม พระพุทธองค์ไม่ ตรงกันข้ามพระพุทธองค์กลับบอกว่าปล่อยให้เขาเข้ามานะคะยังคิดว่าประโยคนี้สำคัญมากๆเราไม่ค่อยวิเคราะห์ให้เห็นชัดเวลาพระพุทธองค์บอกว่าหลีกทางให้นางเข้ามา พระพุทธองค์เรียกปฏาจาราว่าน้องสาวกล่าววาจาอ่อนโยนขอให้นางเล่าให้ฟัง ยังคิดว่าสถานการณ์ตรงนี้พลิกผัน นะคะจากถูกขับไล่สายส่งสกปรกรังเกียจมาสู่ให้นางเข้ามาแล้วเรียกคำที่ใช้เรียกกับมนุษย์ทั่วไปน้องสาวนะคะ
อืม ค่ะ
นางปฏาจาราก็เลยเริ่มพูดได้เริ่มเล่าเรื่องประสบการณ์อันเดือดร้อนเจ็บปวดของเขาได้การเล่าเรื่องได้เนี่ยสำคัญเพราะว่าอะไรเพราะว่าการเล่าเรื่องคือการเรียบเรียงประสบการณ์เป็นขั้นเป็นตอน ให้คนอื่นสื่อสารได้
ค่ะ
ถูกไหมคะในแง่นี้ดิฉันอยากจะเสนอว่าเมื่อพระพุทธองค์เนี่ย
ค่ะ
การให้ผู้หญิงคนนี้เข้ามาใกล้เท่ากับยอมรับเข้ามาในชุมชนมนุษย์
อืม
เรียกคำที่เป็นนับญาติน้องสาว แล้วให้เขาเล่าเรื่อง
ค่ะ
3ขั้นตอนนี้คือความสำเร็จของการปลอบประโลมใจ ให้เข้ามาใกล้
อืม
เรียกคำเรียกน้องสาวและให้เล่าเรื่อง คนบ้าพูดไม่รู้เรื่องถูกไหม แต่ถ้าเราเริ่มพูดได้ว่าฉันประสบอย่างนี้อย่างนี้นี่ฉันเจ็บปวดเพราะอย่างนี้ฉันทุกข์เพราะอย่างนี้
ค่ะ
เท่ากับเราสื่อสารกับมนุษย์ได้
อืม
เรียนคิดว่า พระพุทธองค์กำลังให้ สาธุชนที่อยู่ในเขตวิหารวันนั้นเนี่ย ร่วมเสี่ยง ในการปล่อยให้ผู้หญิงบ้าคนนี้เข้ามาในเขตของคนปกติแล้วรับฟังเขา โอ้โหเดียนขนลุกนะคะ ว่า
ค่ะ
โอ้โหมันเป็นการกระทำที่ยิ่งใหญ่มากที่แก้ปัญหาและช่วยปลอบใจผู้หญิงคนนี้ได้ ตรงนี้ค่ะเดียนคิดว่าการปลอบประโลมใจที่ช่วยให้นางฟื้นคืนสติเนี่ยมาจากการร่วม รับรู้ความรู้สึกที่ทุกแสนสาหัสของผู้หญิงคนนี้ ก้าวข้ามจารีต ลบเส้นแบ่งไว้ชั่วคราวแล้วปล่อยให้เขาเรียกเขาเป็นญาติแล้วก็ให้เขาเล่าเรื่อง
ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็อยากจะขออนุญาตวิเคราะห์ตรงนี้นิดหนึ่งสองกรณีคือกีสาโคตมีกับปฏาจาราให้เราฟังว่าการปลอบประโลมใจของพระพุทธองค์เนี่ยท่านทรงใช้วิธียังไงขั้นตอน
เห็นภาพมากค่ะอาจารย์ที่กำลังจะบอกว่ามีความจำเป็นที่เราจะต้องเข้าใจคนที่กำลังสูญเสียในฐานะการให้โอกาสในการพูดคุยกันซึ่งมันก็จะช่วยเยียวยาคนเหล่านั้นน่ะให้เขารู้สึกว่าเขามีคุณค่าและพร้อมจะสื่อสารกับเราได้
ตัวอย่างที่เล่าเนี่ยเรียนคิดว่าพระพุทธองค์กำลังไม่เพียงแต่ช่วยคนนางกีสากับนางปฏาจาราโดยเฉพาะกรณีนางปฏาจาราเนี่ยเพราะอยู่ ในกลุ่ม บริษัทที่มาฟังพระพุทธเจ้านะคะ นี่ว่าท่านกำลังเปิดโอกาสและสอนคนที่ลายล้อม ว่าคนเหล่านั้นเนี่ยจะเห็นใจจะปลอบใจคนเนี่ย ทำยังไงได้บ้าง
อืม
ท่านทำเป็นตัวอย่างคนอื่นก็มีส่วนในการเข้าใจว่าโอ้มันทำให้ชุมชนมีคุณภาพมากขึ้นในการระวังไหวต่ออารมณ์ของผู้คนที่สิ้นหวังในสมาชิกที่เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนนั้น เรียนคิดว่าการปลอบประโลมใจจะได้ผลเนี่ยเป็นการใช้จินตนาการทางศีลธรรม
ค่ะ
เป็นการใช้
อืม
moral imagination อันนี้เรียน เล่าส่วนตัวนิดนึงเรียนเองเนี่ยก็ได้พบกับคนเจ็บปวด ใกล้ตัวนะคะ เรียนพบว่าตัวเองเนี่ย ขาดจินตนาการอันนี้เหมือนกันไม่ค่อยเข้าใจความเจ็บปวดของคนที่เราอยู่ใกล้พอในบางช่วง ซึ่งตอนก็รู้สึกว่าโอ้โห เราเลยปลอบเขาไม่ได้เพราะเราเองยังไม่เข้าใจความเจ็บปวดเขาพอนะคะอันนี้เป็นการมองย้อนหลังซึ่งเรียนเลยรู้สึกซึ้งกับ
อืม ค่ะ อืม
วิธีการของพุทธเจ้ามาก อันนี้อยากจะให้ sensitize ความรู้สึกของเรานะคะ ซึ่งปกติเราก็จะอยู่ในกรอบที่เรา แว่นที่เรามองโลกกรอบที่เรามองโลกมันนี่มันแข็งและบางทีมันทำให้เรามองไม่เห็นอีกหลายด้านของคนที่อยู่ต่อหน้าของเรานะคะ เรียนคิดว่า สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากจริงๆก็คือว่าหัวใจหนึ่งของการปลอบประโลมเนี่ยก็คือมิติทางอารมณ์ นะคะความใส่ใจ แล้วก็การขาดความเข้าใจในพลังการเยียวยาของพุทธธรรม เราอยู่ในสังคมพุทธแต่เราไม่ค่อยได้คุยกันมิตินี้นะคะว่าพุทธธรรมทำงานจริงๆยังไงเวลาคนทุกข์ขณะนี้นะคะเรียนอยากจะให้การพูดคุยวันนี้เพียง2ตัวอย่างนะคะเรียนเชื่อว่ามีเรื่องราวอีกมากมายในพระไตรปิฎกที่รอให้เราช่วยกันถอดรหัสทางอารมณ์เพื่อให้เห็นว่าข้อธรรมะทำงานยังไงปลอบใจผู้คนยังไงเรียนเห็นว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจน่าตื่นเต้นแล้วก็เป็นประโยชน์กับเราในสมัยนี้ที่เป็นยุคสมัยแห่งความน่าสะพรึงกลัว ความหดหู่หม่นหมองในด้านต่างๆนะคะก็ขออนุญาตแบ่งปันประมาณนี้ค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์สุวรรณา สถาอานันท์มากเลยนะคะ ที่มาร่วมแบ่งปันเรื่องการปลอบประโลมใจอย่างไรให้เราสามารถก้าวพ้นได้จากตัวอย่างของพระไตรปิฎก2เรื่องไปติดตามดูได้นะคะ ไปติดตามอ่านได้นะคะ ขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณท่านผู้ฟังนะคะ
สวัสดีค่ะ สัปดาห์หน้าเรามาคุยกันต่อในประเด็นเรื่องความหวังของปีนี้จากปีหน้านะคะ อย่าลืมติดตามรับฟังกันอาทิตย์หน้าประมาณ 9 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกาครึ่งโดยประมาณค่ะ ที่จุฬา Radio Plus FM 101.5 MHz ค่ะ วันนี้คุยนอกกรอบกับวิจัยสังคมขอลาท่านผู้ฟังไปพร้อมกับความห่วงใยนะคะ ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพ สวัสดีค่ะ